รอดปาฏิหาริย์รถบรรทุกพ่วงหลับในพุ่งชนศาลาบ้าน อัดรถยับ 4 คันรวดเซียนหวย อวยเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงหินนะคะ หลับในเสียหลักชนศาลาพักผู้โดยสารแล้วก็ชนบ้าน อัดรถกระบะจักรยานยนต์พังเสียหาย 4 คันรวดเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะคะสภ.เมืองหนองคายรับแจ้งเหตุรถบรรทุกชนรั้วบ้านประชาชน มีทรัพย์สินเสียหายบริเวณทางแยกเวียงคุก หนองนาง ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ หลังแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยประจักษ์หนองคายนะคะ แล้วก็กู้ชีพนะคะ ไปถึงนะคะที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านของนายนวลอุนารัตน์ บ้านเลขที่ 14 หมู่ 3 ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ พบรถบรรทุกยี่ห้ออิซูซุนะคะ ทะเบียน 82-5894 เพชรบูรณ์ตัวพ่วงทะเบียน 82-5895 นะคะ เพชรบูรณ์ ลักษณะชนรั้วบ้านของนายนวลพังเสียหายนะคะ โดยมีรถกระบะยี่ห้ออิซูซุทะเบียนบใบไม้ชชิง 9723 หนองคาย ซึ่งจอดอยู่ในบ้านถูกชนพังยับทั้งคันเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ใกล้กัน 3 คัน ถูกชนเสียหายไปด้วยโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพพังยับเยินแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ รถกระบะนี่ ชี้ฟ้าเลยนะคะ จากการสอบถามนายโยธิน กุมทศอายุ 27 ปีนะคะ คนขับรถบรรทุก บอกว่าเขาขับรถบรรทุกหินมากับเพื่อนคนหนึ่งจากจังหวัดเลยนะคะ จะไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ โดยจอดรถนอนระหว่างทางช่วงประมาณ ตีหนึ่ง จากนั้นได้เดินทางต่อมาจนถึงที่เกิดเหตุ เขารู้สึกหลับในนะคะ เขาหลับในรู้สึกตัวอีกครั้งก็ รถเริ่มเฉออกนอกเส้นทางพยายามเบรกแล้วก็บังคับรถกลับคืนมาแต่ไม่เป็นผล ทำให้พุ่งชนศาลาพักผู้โดยสารก่อนจะชนรั้วบ้าน และก็พุ่งชนรถกระบะรวมถึงรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพพังยับเลยนะคะ รถนะคะ นี่เลยนะคะ เขาเรียกว่ารอดปาฏิหาริย์นะคะ โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตนะคะ นี่เลยนะคะ ขับรถขับลาระวังนะคะ ง่วงไม่ขับนะคะ เมาไม่ขับนะคะ ขับรถแบบระวังนะคะ มีสติก่อนสตาร์ทนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนี่ส่องเลขบ้านเลยนะคะว่า รอดปาฏิหารย์นะคะนี่เลยนะคะเลขที่บ้านนะคะ คือเลขที่14นะคะ14หมู่3นะคะในขณะที่รถพ่วงที่พุ่งมาชนนะคะเราย้ำให้ท่านชมอีกครั้งนะคะคือ825894นะคะแล้วก็ตัวพ่วงนะคะ825895นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะในขณะที่รถกระบะที่โดนชนจนพังยับแล้วก็ ล้อชี้โดขึ้นไปเลยนะคะนี่เลยนะคะบอใบไม้ชอชิง9723 9723นะคะ สำหรับเลขเด็ดงวดนี้นะคะ หนุ่มบลบือเขาให้มาคือ6070นะคะ6171นะคะ6272นะคะนี่เลย6ชุด6ตัวเหมือนเดิมนะคะ เด่น6กับ7นะคะนี่เลยนะคะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ ถ้าท่านชื่นชอบก็แคปหน้าจอรอได้เลยนะคะนี่เลยนะคะแคปหน้าจอรอไปลุ้นเลยนะคะ ตามมาด้วยฝันเป็นจริงนะคะงวดนี้เขาให้มาคือ948 943 94 48 43 98 93 74 48 84นะคะเขาบอกว่าของแท้1,000,000%นะคะนี่เลยนะคะแคปไปได้เลยนะคะ หลายๆท่านคงรอคอย2ตัวบนตรงๆนะคะงวดนี้เขาให้46 49 56 59นะคะแบ่งปันฟรีๆนะคะ แล้วก็คำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธนะคะ3ตัวคือ184นะคะความเชื่อแห่งศรัทธานะคะทีมงานตรังคำชะโนดนะคะ ตามมาด้วยเลขเท้าพันศักดิ์นะคะ เด่นของเขาคือ689นะคะ ก็จะมี809 864 894 892 924 624 826 804 620 940 89 86 82 80 84 92 96 90 94 99นะคะ เลขเด็ดหลวงพ่ออำนวยนะคะ นี่เลยนะคะ896 96แล้วก็8090นะคะ ตามมาด้วยเลข8ทิศนะคะ งวดนี้เราเอามาให้ท่านรับชมนะคะ เด่นของเขาจะมี3กับ5นะคะ ก็จะมี30 50 31 51 32 52 43 54 36 56 37 57 38 58แล้วก็39 59นะคะ ตามมาด้วยหวยแม่นมากขั้นเทพนะคะ นี่เลยนะคะ เด่นของเขาคือ6นะคะงวดนี้เด่น6นะคะ จะมี60 06 61 16 65 56แล้วก็66 67 76นะคะนี่เลยนะคะคือเรา ไปแล้วก็ต้องกลับเป็นเรื่องธรรมดานะคะถ้าเด่นของเขาจะมี6ในชุดของเขาจะมี60 61 65 66 67นะคะงวดนี้6มาแรงนะคะ ตามมาด้วยเลขมหาเฮงนะคะงวดนี้มี57กับ78นะคะ พิกัดล่างร้อยล้านนะคะ มี17 18 94 95 96นะคะ นี่เลยนะคะ เขาบอกว่าวิ่งมาราธอนนะคะคือ1กับ9นะคะ นี่เลยนะคะเน้นๆ ตรงๆนะคะพิกัดล่างร้อยล้านนะคะ ประชานิยมนะคะเลขประชานิยมนะคะมีเด่นคือ2แล้วก็5แล้วก็7แล้วก็9นะคะ แม่นยำชัดเจนคือ02 23 24 26 28 50 53 54 56 58 70 73 74 76 78 90 93 94 96 98นะคะ และสุดท้ายนะคะ เลขเจาะใจลุงหวังนะคะนี่เลยนะคะ เลขในใจคือ3กับ4นะคะ นี่เลย ในดวงใจก็คือนี่เลยนะคะ4นะคะ จะมี41 43 45 49 31 35 36 39นะคะ ขุมทรัพย์ก็คือ943นะคะนี่เลยนะคะ หากสังเกตให้ดีนะคะว่ามีเลขหลายสำนักที่ตรงกันด้วยนะคะนี่เลยนะคะแต่ละสำนักเขาอวยเลขไหนก็ ชมกันได้เลยแล้วก็ พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะชอบชุดไหนถูกใจชุดไหนก็แคปหน้าจอออกไปลุ้นได้เลยนะคะช่อง 3A VARIETY เรามีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมานำเสนอท่านทุกวันนะคะถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวดีๆตัวเลขเด็ดๆมานำเสนอท่านทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ